ก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็มาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Evade กันอีกเช่นเคยนะ ก็คลิปที่แล้วนะเป็นการเขาเรียกว่าแนะนำ map นี้แบบค่อนข้างที่จะ สั้นๆนะนะ วันนี้เราจะมาทำสาระเขาเรียกว่าจริงๆจังๆเกี่ยวกับ map นี้กันบ้างดีกว่านะ วันนี้ถ้าเราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมใน map นี้กันนะ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือ map นี้เนี่ยมันจะมีอุปกรณ์เสริมอยู่นะก็คือแบบว่าเนี่ยหมวด character เนี่ยมันจะมีแบบว่าพวกแบบว่าพวก อุปกรณ์เสริมที่แบบไว้ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเป็นประมาณเนี้ยนะ ซึ่งอุปกรณ์เสริมในวันนี้ที่เราจะมารีวิวกันนะฮะ มันก็จะมีชื่อว่านี่ฮะ Hermes Shoes นะฮะ ก็เป็นรองเท้า Hermes นะ เป็นไอเทมใหม่ที่เขาเพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานนี้เลยนะ แล้วก็ต้องเลเวลสามสิบ และมีเงินทั้งหมด สี่พัน ถึงจะซื้อได้นะ เป็นประมาณนี้วันนี้เราก็จะมารีวิวไอ้นี่กันนะฮะ ซึ่งรองเท้า Hermes นะฮะเป็นรองเท้าที่ฝรั่งเขาบอกเป็นแทบจะเสียงเดียวกันเลยนะว่ามันกระจอกนะฮะ เพราะว่า เออมันเป็นคู่แข่งกับไอ้ตัว เนี่ย steel เนี่ยไอ้คู่แข่งกับไอ้เหล็กเนี่ยมันเป็นคู่แข่งกันไอ้สองอันนี้ก็คือมันเกี่ยวกับความเร็วเหมือนกันนะ ก็ Hermes นะฮะถามว่ามันทำอะไรได้นะถ้าเกิดเราเล่นในมือถือเนี่ยเราจะไม่เห็นคำอธิบายของมันนะคือมันแบบว่ามัน bug นะก็คือแบบว่าเราไม่เห็นคำอธิบายว่ามันทำอะไรได้นะมันเห็นแค่ตรงช่วงต้นประโยคนะถามว่ามันทำอะไรได้นะ Hermes อธิบายความสามารถสั้นๆออกมาเลยนะก็คือมันจะเพิ่มอัตราการเร่งให้กับเรา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถามว่าอัตราการเร่งคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังใน map นะที่ไม่พูดมากเดี๋ยวก็จะเริ่มใส่เลยแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวจะไปลองให้ดูกันใน map เลยนะก็นี่ฮะ Hermes Shoes นะฮะผมไม่รู้ว่าผมเรียกออกเสียงรองเท้าถูกไหมนะเป็นแบบว่าคำอธิบายก็แบบว่าเป็นรองเท้าแบบพระเจ้าอะไรประมาณนี้นะหวังว่าเราจะเราจะไม่ตายตั้งแต่ต้นเกมเลยนะโอเคนะก็ เออ <laughs> เริ่มมันมันเริ่มตามอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยโอเคนะก็ถามว่า Hermes ทำอะไรได้นะผมจะให้ดูหน้าตาของ Hermes ก่อนนะนี่ฮะ Hermes มันก็จะเป็นแบบว่า อ๋อนี่เพื่อนเหรอผมผมมองไม่เห็นเนี่ยเขาตัว <laughs> ผมนึกว่าเขาตายไปแล้วนะโอเคนะก็หน้าตาของ Hermes นะฮะมันก็จะเป็นแบบว่าเป็นขนนกนะฮะเนี่ยฮะมันจะเป็นขนนกอยู่ที่เท้าเราแบบนี้นะก็คุณจะสังเกตได้นะก็ถามว่า Hermes ทำอะไรได้นะก็คือเพิ่มอัตราการเร่งซึ่งอัตราการเร่งก็คือเวลาเราเดินเนี่ยเราจะไม่สามารถวิ่งได้ทันทีหลังจากที่เราเริ่มเดินนะคือมันเนี่ยมันจะค่อยๆเนี่ยเดินแล้วก็วิ่งนะฮะค่อยวิ่งทีหลังซึ่งมันก็จะเรียกว่าอัตราการเร่งนะก็คืออัตราการเร่งเร่งจากการเดินไปถึงการวิ่งอันนี้คืออัตราการเร่งซึ่ง Hermes จะทำให้เราสามารถเดินไปวิ่งเนี่ยได้เร็วกว่าไม่ใช้อะไรเลยเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้เราเริ่มเร่งได้เร็วขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นประมาณนี้ก็คือมันจะไม่ช่วยให้เราเร็วขึ้นนะแต่ว่ามันจะช่วยให้เราเร่งเร่งไป stage ที่วิ่งเต็มที่ได้ไวขึ้นเป็นประมาณนี้นะเพื่อนเรามาตายตรงนี้เลยนะโอเคเราต้องรีบมาชุบเพื่อนกันก่อนนะโอเคสวยมากนะเขาแบกไปแล้ว เป็นประมาณนี้แหละก็คือความสามารถหลักของมันก็คือการเพิ่มอัตราการวิ่งนั่นแหละ อัตราการเร่งนะ โอเคนะก็ซึ่งรองเท้านี้นะฮะมันโดน buff มาเยอะมากเลยมันแทบจะกลายเป็นลูก จี เอ็ม แล้วนะโอเคอโมกุสอโมกุสนี้อโมกุสโอ้ my god เพื่อนผมตายไปแล้ว <laughs> เฟรม ที เอช โอเคนะเราหนีอโมกุสกันนะฮะก็อย่างที่บอกอะมันมีความสามารถแค่นี้แหละก็มันแทบจะโดน buff เป็นลูก จี เอ็ม แล้วนะก็คือตอนแรกที่มันเข้ามาเนี่ยมันเพิ่มอัตราการวิ่งให้เราได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีหลังก็โดน buff มาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากนั้นโดน buff ต่อมาเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แบบปัจจุบันนะก็คือตอนนี้ buff หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งก็ช่วยให้รองเท้านี่มันน่าใช้มากขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะรองเท้านี่จะเหมาะกับคนที่วิ่งติดอะไรบ่อยๆนะก็คือแบบว่าให้มันต้องไปนั่งเดินใหม่มาบ่อยๆเนี่ยช่วยคนนั้นได้เยอะมากเลยนะเพราะว่า Hermes มันวิ่งเร็วนะมันเริ่มเริ่ม stage วิ่งค่อนข้างไว แต่ว่าถ้าเกิดระยะยาวเนี่ย Hermes จะค่อนข้างกระจอกนะเพราะว่า Hermes มันจะอุดมันจะไม่ได้ช่วยในการวิ่งให้เร็วขึ้นนะมันจะแค่ช่วยให้เราออกตัวไวแต่ว่ามันจะไม่ได้ช่วยให้เราวิ่งแบบว่าเร็วขึ้นกว่าปกตินะเป็นประมาณนี้ก็คือ speed การวิ่งของเราเนี่ยมันก็เท่ากับคนปกตินะแต่ว่าการออกตัวเราจะไวกว่าคนอื่นตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นประมาณนี้ก็คือมันสำหรับคนที่แบบชอบวิ่งไปชนของชนนู่นชนนี่ตายนะฮะแบบว่าไปชนนู่นชนนี่จนแบบเราต้องมานั่งเดินใหม่เนี่ยไอ้ Hermes นี่จะช่วยเราได้ดีมากๆเลยแต่ถ้าเราเป็นคนที่วิ่งวิ่งแม่นอยู่แล้วเนี่ยก็คือไม่เคยจะวิ่งชนอะไรเลยเนี่ยมันก็จะไม่มีประโยชน์เลยนะสำหรับ Hermes โอซึ่งก็อย่างที่ผมบอกนะก็คือไอ้ Hermes เนี่ยเป็นคู่แข่งกับไอ้ Steel นะฮะก็คือเป็นแบบว่าเหล็กเสริมขาเนี่ยเหล็กเสริมขาความสามารถของมันคือทำให้เราวิ่งเร็ว หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือวิ่งเร็วขึ้นแต่ว่าไม่ได้ออกตัวไวนะก็คือแบบว่ามันออกตัวช้านะไอ้เหล็กขานั่นนะแต่ว่ามันวิ่งเร็วขึ้นต้อง หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือระยะยาวเนี่ยการวิ่ง หกเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะซึ่ง Hermes จะแพ้เหล็กเสริมขาอย่างสิ้นเชิงถ้าเกิดวิ่งไวถ้าเกิดวิ่งยาวๆนะก็คือแบบว่าถ้าเกิดเป็นระยะยาวเนี่ยไอ้เหล็กเสริมเนี่ยมันจะช่วยเราได้มากกว่า Hermes นะแต่ถ้าเกิดเป็นระยะสั้นๆเนี่ยแบบว่าเราชอบชนแบบเนี่ยชนของบ่อยแล้วเราต้องมานั่งวิ่งใหม่เนี่ยมันก็จะ Hermes จะทำให้เราออกตัวหนีได้ไวขึ้นมากๆเลยเป็นประมาณนี้โอเคเลิกอธิบายความสามารถมาโฟกัสกับ gameplay กันดีกว่านะอธิบายต่อไปนะจะงงกว่าเดิมนะโอเคก็มาดูกันนะว่าบอทเกิดตรงนู้นนะฮะโอเคก็เนี่ยเราออกตัวไวกว่าเพื่อนเลยนะคือแบบว่ารองเท้านี่มันจะช่วยในการออกตัวได้แต่ว่าไม่ได้ช่วยเลยในการวิ่งนะฮะแบบว่า speed การวิ่งเนี่ยเราจะต่ำกว่าต่ำกว่าคนที่ใช้เหล็กนะแล้วก็จะเท่ากับคนธรรมดาเลยแหละโอเคนะ นั่ง <laughs> นั่งรถบัฟรอนะฮะอันนี้เป็นถ้า emote ของเลเวลยี่สิบห้าบวกน่าจะใช่นะก็เป็นการนั่งรถบัมนะถ้าเกิดผีมาก็ตัวใครตัวมันนะฮะวิ่งคนละคนละที่คนละทางกันเลยเดี๋ยวออกมาแบบนี้แสดงว่าบอทมันมีมีตัวเกิดมาแถวทางเดินหรือเปล่าเนี่ยมีบอทมาแถวทางเดินไหมไม่มีนะ แสดงว่าบอทอยู่ข้างในนี้กันหมดเลยทั้งสองตัวนะฮะ แล้วก็เรียบร้อยตายอีกสองคนนะ โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ชิต มาจากไหนเนี่ย เนี่ยผมจะลองอยู่ใกล้ๆแพนกวินตรงนี้นะ เนี่ย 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 จะสังเกตได้ว่าผมเริ่มออกตัวก่อนเขานะ คือประโยชน์ของ Hermes ก็คือออกตัวไวขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรในเรื่องการวิ่งเร็วเลยนะ คือมันจะแค่ออกตัวไว แต่ว่าเรื่อง speed ก็ตัวใครตัวมันนะ โอเค เราเจอเพื่อนล้มอยู่อย่างนี้นะ เราเป็นคนดีของสังคมนะ เราต้องช่วยเพื่อนนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ เราจะเริ่มออกตัวไวมากๆเลยนะ เนี่ย เราจะ เราจะใช้เวลาออกตัวน้อยกว่าคนปกติเป็นครึ่งหนึ่งเลยนะ ก็คือแบบว่ามันออกตัวดีมากๆเลยสำหรับรองเท้า Hermes แต่ถ้าเกิดเออเป็นเรื่องความเร็วนะฮะ ตัวใครตัวมันนะฮะ มันเป็นความเร็วเท่าคนปกติเลย โอเคนะจังหวะนี้ทีมหมอคุณภาพนะฮะ ชุบ ชุบกันหมดเรียบร้อยนะ โอ้ shit เหลือ เหลือกันแค่ไม่ <laughs> เหลือกันไม่กี่คนแล้วคนนี้พยายามจะมาแบกแล้วหรือเปล่าเนี่ย แต่ <laughs> หมดซอย อ่า <laughs> เพื่อ โอเค อุฟ เออ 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 อะไร อะไรเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวหันแชทหนีนะฮะ ออกอากาศไม่ได้ โอเคนะฮะ เข้าโหมด special round นะฮะ โหมด swap นะฮะ เป็นโหมดที่ผมเกลียดมากๆเลยนะ เพราะว่า นี่ฮะ เราออกตัวไวมากนะฮะ ก็คือออกตัวเนี่ย เราได้เปรียบกว่าคนอื่นมากๆเลยนะ แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ตั้งกำแพง ไอซ์ ไอวอลนะฮะ ตั้ง ice wall <laughs> เรียบร้อยนะฮะ บอทเราทิ้งห่างบอทไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเราบอทมาติด ice wall เพราะว่าเมื่อกี้ผมยังได้ยินเสียงมันข้างหลังอยู่เลย แล้วก็พอผมตั้ง ตั้งกำแพงเนี่ย บอทเสียงหายไปเลย แสดงว่า ice wall ได้ผลนะฮะ <laughs> โอเค เราโดน swap มา นี่ฮะ ก็คือข้อได้เปรียบของ อุ้ย ซึ่งคลิปนี้เสียงอาจจะเบากว่าคลิปก่อนๆนะ เพราะว่าผม เออมีคนบอกนะว่า <laughs> ไม่ใช่ใครบอกแต่ก็แฟนผมนี่แหละ เขาบอกว่า เออ เสียงผมมันดูแบบว่าค่อนข้างจะกากนะ ก็เขาไม่ได้พูดตรงแบบนี้หรอก แต่ผมก็มันก็ความหมายนี่แหละ ก็ ผมก็เลยจะลองเบาเสียงตัวเองดูนะ เพราะว่าเวลาผมอัดคลิปแล้วก็ลงไปเนี่ย ผมเร่งเสียงทั้งสองต่อเลยนะฮะ ก็คือเร่งเสียงแบบว่าเกือบแม็กซ์สองต่อนะ ก็มันทำให้คุณภาพเสียงมันลดลงไปมากเลย แลกกับการที่เสียงมันดังขึ้น ซึ่งผมคิดไปคิดมาบางทีเสียงดังขึ้นก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าคุณภาพเสียงดีนะ ผมเลยจะลองเออคลิปนี้เป็นทดสอบนะว่าถ้าเกิดผมเบาเสียงลงเนี่ย ผมไม่ได้แบบว่าใช้เสียงเท่าเมื่อก่อนเนี่ยแบบไม่ได้เร่งหนักแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะ โอเคนะจังหวะนี้คนนี้เขากำลังเออช่วยเราอยู่นะ ซึ่งเขาช่วยไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> บอทตามหลังขนาดนี้ช่วยได้ก็บ้าแล้วนะ ถ้าเกิดเขาตั้ง barrier มาแบบสามอันติดกันได้ก็อีกเรื่องนะ แต่ว่ามันไม่มีทางหรอก เรียบร้อยนะฮะกำลังจะถึงทางตันในเร็วๆนี้แล้วก็จะจะตายนะฮะ เรียบร้อยนะฮะทางตันแล้วแล้วจังหวะนี้เอาไงดีเพื่อนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนจะทิ้งเราหรือเปล่า เขาไม่ทิ้งเรานะโอ้ my god เขาใส่ขาเหล็กนะนี่คือพลังแห่งขาเหล็กนะ ถ้าเกิดเป็น Hermes ทำแบบนี้ไม่ได้นะก็คือการเออการวิ่งสวนแบบนี้นะ โอเคนะนี่ฮะนี่คือพลังของขาเหล็กนะก็คือการที่ speed มันแทบจะเท่าบอทเลยนะ ก็ทำให้เขาไม่จำเป็นต้องโดดด้วยซ้ำนะทำให้ ไม่จำเป็นต้องโดดบอทก็วิ่งตามไม่ทันนะ เรียบร้อยนะจบตา ขาเหล็กขาเหล็ก เอ็ม วี พี นะฮะเขาไม่จำเป็นต้องโดดด้วยซ้ำบอทก็ตามไม่ทัน โอเค นอนหลับไปแล้ว ผมก็จะจบไว้แค่นี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็เป็นคลิปรีวิวรองเท้า Hermes นะฮะ ก็โดยรวมนะฮะ Hermes เป็นสายแบบว่าทำให้เราออกสตาร์ตตัวไวไวกว่าเดิมนะ ก็คือแบบว่า Hermes เนี่ยมันทำให้เราออกสตาร์ตตัวไวกว่าคนปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือทำให้เราเริ่มเริ่มเดินเนี่ย แล้วก็ไปวิ่ง stage วิ่งเนี่ยได้ไวกว่าเดิม หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าเรื่องความเร็วในการวิ่งนะฮะจะด้อยกว่าพวกเออขาเหล็กอะไรแบบประมาณนี้นะ คือมันจะออกตัวไว หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่า speed ในการวิ่งเนี่ยจะเท่ากับคนปกติเลยนะ เป็นประมาณนี้ โอเค ผมกลับเมนูก่อน โดยรวมนะครับผม prefer เอ่อไอ steel มากกว่านะ ก็คือไอ unsteel เนี่ยมันจะช่วยให้เราวิ่งไวขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอ่อมันออกตัวช้าก็จริงนะ ช้ากว่า Hermes แต่ว่ามันจะวิ่งไวกว่า Hermes หกเปอร์เซ็นต์ก็คือระยะยาวเนี่ยไอ้ steel เนี่ยจะดีกว่านะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นระยะสั้นๆเนี่ยก็คือแบบว่าถ้าเกิดคุณต้องวิ่งซิกแซกเยอะๆเนี่ยแบบว่าคุณจะเสียความเร็วในการวิ่งค่อนข้างบ่อยเนี่ย Hermes จะได้เปรียบเพราะว่า Hermes จะออกสตาร์ตตัวไวกว่าคนปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เป็นประมาณนี้นะ ก็คือก็คือ Hermes เนี่ยมันเป็นเอาไว้เล่นแบบว่าทางโค้งอะไรเยอะๆเนี่ยแบบว่าซิกแซกเยอะๆเนี่ยแล้วเราเสีย speed ในการวิ่งบ่อยเนี่ย Hermes จะได้เปรียบมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นทางยาวๆเนี่ยแบบไอ four corner เมื่อกี้ steel ฮะชนะขาดนะฮะเป็นประมาณนี้เลยนะ โอเค เป็นประมาณนี้สำหรับการรีวิวรองเท้าในวันนี้แล้วกันนะครับโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะ